อยู่ดีๆ ฉันก็ได้เป็นมาตาลดาในอินโด <laughs> เท่าไหร่1 ล้าน
DjpingPing Hut Chu
ตะน สวัสดีค่ะทุกคนอรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ ไม่รู้ทำไมว่าเดี๋ยวนี้เราเปิดคลิปนะคะ ช่องของเราที่สนามบินกันอีกแล้ว เขาไม่ได้เป็นแบบว่าสปอนเซอร์ให้เรานะ แต่ว่าวันนี้เราจะเดินทางไปที่อินโดนีเซีย อีกแล้วเหรอ มันมีดีอะไรอะจากคราวที่แล้วอะที่เราบ่นนักบ่นหนา แต่ว่ารอบเนี้ยเราบอกเลยว่าเราจะไปถ่ายสิ่งสวยงามมาให้ทุกคนให้ได้ ไปค่ะ ลุยกัน ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่บนเครื่องบินเป็นที่เรียบร้อย แล้วเพราะฉะนั้นแล้วกองทัพต้องเดินด้วยท้องนี่ แต่ว่าเราไม่เข้าใจว่าทำไมของ คนข้างๆเราอะใหญ่กว่า เนี่ย ทำไมของยูใหญ่อะ เนี่ย
ใช่อ่ะ
แล้วของดูของไอ
ไม่เยอะ
แล้วยูมี2อันด้วยอะ
ใช่
โอ้โหแล้วของไอมีอันเดียว ไม่ยุติธรรม เราก็ถึงเป็นที่เรียบร้อย พอดีว่าหลับมาตลอดทางเลย ตอนลงเครื่องมาก็มีปัญหานิดหน่อยติดอยู่แบบนานมาก โดนตรวจโดนเช็ค เพราะว่าแบบ เหมือนแบบมาจากประเทศไทยอะไรเงี้ย แล้วเขาก็เลยเช็คแบบเช็คละเอียดมาก ตรวจแบบตรวจยาเลยเอาเครื่องมาแบบมาสแกนมือชี้ ว่ามีแบบมีผงของยาอะไรเงี้ย แล้วที่กระเป๋าที่เสื้อผ้าเราอย่างเงี้ย หน้าตาเราเหมือนคนเล่นยาตรงไหนวะ <laughs> เขาถามว่ามียาไหม เราบอกว่า อ๋อมีค่ะ เรา <laughs> มีไอฮะ แล้วก็เปิดกระเป๋าไปใช่ปะ แล้วก็เอาถุงยาไปให้เขา <laughs> แต่ว่าเป็นยาแก้ท้องเสีย อันนี้เราก็ มาเป็น ห้องเพื่อนนะคะ ก็ดูแลจัดการให้ นี่เป็นคอนโด อพาร์ตเมนต์หรือคอนโดสักอย่างหนึ่ง มีห้องครัว มีโต๊ะทำงาน มีโซฟา มีทีวี มีระเบียง เนี่ย เราของวางเรียบร้อยโอ้ยนี่ดูวิวดิ โอ้ยดูตอนกลางคืนเห็นปะ เป็นเมืองที่แบบสวยงามมาก มีไฟที่แบบ ถ้าดูในมุมนี้แบบดูเหมือนแออัดนิดหน่อยอะตอนนี้เริ่มหิวแล้ว I'm hungry I'm so hungry ตอนนี้จะ hungry แล้วนะ มาเร็ว เดี๋ยวจะเป็นอังกอร์แล้ว กินข้าวกัน ที่เราอยู่นะ มันจะเป็นทางเชื่อมไปแบบว่า สามารถไป ที่ห้างได้เลยอะสบายมาก วันนี้เรามีไกด์
Okay.
เซียเซีย นี่ออกมาถึงปุ๊บเป็นอันนี้ เข้ามาในห้างและหน้าเหลืองเลย <laughs> แต่ห้างนี้คือ กลางๆไม่เล็กไม่ใหญ่ จากสายตาที่มองแล้วก็คือ ของพอประมาณไม่แบบหลากหลายอะไรมาก ไอ้น่าจะชื่อว่า Bay Walk Mall Bay Walk Mall มาอินโดนีเซียเราก็เลยต้องมากินอาหารจีนใช่ไหม <laughs> The Duck King ค่ะ เออ นี่ นี่เราอยู่ในร้านแล้ว ดูสิ ที่เนี่ยเขาจะไม่มีหมู
Small size
จะมีเป็นไก่เป็นเนื้อ
three percent。
ที่ผู้ชายกำลังสั่งอาหารอยู่คือแบบนานมาก นี่ค่ะ แมงกะพรุน เหมือนกินอยู่ที่ไทยเป๊ะ
Ini mau diangkat. Oh ini.
อันนี้เป็น
Ini taruh aja.
ต้มแซ่บเว้ยไม่ใช่ อันนี้เนื้อหม่าล่าเนื้อ
เนื้อ นี่水煮鹅，
ซุยจู
水煮烧。
เรากำลังรอข้าวสวย
Pak, mau mangkok dong?
ละลายเข้าไปในปาก ตอนแรกนึกว่าจะหา นึกว่าจะแข็ง
嗯。
รถไฟมาแล้วไปแล้วนะ รถไฟ ดูหม้อของเขาดิ จัดใหญ่ ชุดใหญ่ไป เพื่อนนี่
Ini beef ya?
ไก่อะ คุณชอบมาก
ชอบตรงที่มันไม่เหนียวอ่ะ มันก็คือไก่ทอด มันคล้ายๆไก่ทอดเกลือ
เผ็ด
อีกหนึ่งเมนูสุดท้าย อันนี้คืออะไรไม่รู้
鱼香肉丝，海南四川川菜。
มันคืออีหยังอะ เอาไก่หรือเนื้อ <laughs> ง งอะ
Not sure. I think it.
ไม่รู้
Fish.
ฟิช
没事，
No, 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 no.
duck duck。
I think duck.
กินเหมือนกันไหมเนี่ย
嗯，เมื่อกี้ duck
ดัก
อืม
Duck.
ใช่เหรอ อ่ะเดี๋ยวไอ
ใช่ อืม
taste ก่อนนะ ไอ taste
Good, right? Good or not?
ไม่คิดว่าปลา อันเนี้ย you คิดว่าเป็น beef ใช่ไหม brother คิดว่าเป็น duck
ไม่ไม่
อ่ะ เดี๋ยวเรามาถามเลย
Ayam, ya, chicken, chicken.
โอ้
Chicken ไก่
这个all wrong.
<laughs> กินกัน3คนก็คือไม่มีใครรู้เลยว่าจริงๆแล้วเป็นเนื้อไก่นะ ทายกันไปแบบเป็นเป็ดเป็นปลาเป็นเนื้อ <laughs> มันนิ่มเกิน
嗯，พิซซ่า
กินหมดเกลี้ยง อร่อยมากตะแล้วฮะ
เช็คบิล
เท่าไหร่ 1,027,593 บาท เท่าไหร่อะ How much Thailand อะกี่บาท
2000.
หนึ่งล้านlike 2,000 2,000มั่ว2,500
2,000 2,000 2,000นิดหน่อย โอเค ไปพักผ่อนกัน
One minute.
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยลุยต่อไป ก็กลับมาที่ห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวพักผ่อนก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาไปลุยอินโดนีเซียหาของกินอร่อยๆกัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เช้าวันสดใส <laughs> ไม่เช้าแล้วบ่าย คือตื่นสายมาก นอนที่นี่คือแบบหลับลึกหลับเหมือนแบบผีอำอ่ะ ขยับไม่ได้เลย ตอนนี้เราก็จะออกไปหาของอร่อยกิน ซึ่งเป็นของใกล้ๆกับคอนโดที่พักเรา โอ๊ยแสบตา มีร้านเต็มไปหมดเลย มี ขนมไอติม กินอันนี้ก็ได้นะ Easy Food อันนี้อะไรอ่ะ ข้าวแกง แล้วก็มีไก่
ดูก่อน
ดูก่อน แต่ว่าก็เป็นไข่ธรรมดา ไม่รู้จะกินอะไร
Kemarin berapa?
อันนี้อะไรอ่ะ ก๋วยเตี๋ยว
อืม
ร้านก๋วยเตี๋ยว เป็นข้าวแกงอินโด อันนี้น่าจะเป็นปลากระป๋อง แล้วก็ อันนี้ก็มากินข้าวแกงอินโด ปลากระป๋อง ไข่เจียว แล้วก็เนื้อ อะไรสักอย่าง เดี๋ยวมาดูว่าอร่อยเปล่า เราเป็นคนที่ชอบกินข้าวแกงมาก ปลากระป๋องหวานๆ แต่ว่าข้าวแข็งไปหน่อย อร่อยนะ ไม่เหมือนไข่เจียวที่ไทยเลย เนื้ออะไรไม่รู้อะ แอบเคี้ยวยากนิดนึง นี้เราก็กินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ทั้งหมด 40,000 รูเปีย ประมาณไม่ถึง100 บาท โจโทเบน เปิดตั้งแต่ 7 โมงถึง 3 ทุ่มเลย ไป เดี๋ยวเราจะไปหาร้านสระผมต่อ เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้สระผมเลย ไป เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อยู่ดีๆฉันก็ได้เป็นมาตาลดาในอินโด <laughs> นี่ค่ะ ด้วยความที่เราสื่อสารแบบไม่เข้าใจของเขา เราบอกว่าเอานิดเดียว นิดเดียว <laughs> ก็เลยได้มาเป็นแต่ก็ไม่แย่นะ พอดีว่าเราสวยไง <laughs> ปะ แต่ตอนนี้เราก็ออกมาด้านนอกของ Baywalk Mall นะคะ นู่นเลย โอ้โห แม้ตรงนั้นก็จะเป็นเหมือนท่าเรือ เนี่ย สวยจ้า ห้างก็คือใหญ่อะ แล้วก็มองเห็นคอนโดด้วยนะ นู่นเห็นไหม คอนโดที่เราอยู่ เราเดินไปได้ไหมเนี่ย แต่ก็แอบน่ากลัวนิดหน่อย เป็นแดดที่แดดแบบ แดดไม่ร้อนนะทุกคน ที่เห็นอยู่ตรงเนี้ย ไม่ร้อนเลยอะ โอ้ ตอนกลางคืนก็คือจะเปิดไฟก็คือสวย อะไรเนี่ย ห้ามเดิน มีอะไร มีเรือ มีรอบเรืออีก เนี่ยให้ออกไปตรงนู้นได้ กลับเข้ามาในห้างนะคะ ต้องมาดูกิจกรรม เขามีแข่งแบบ ปิงปองตึ้ง อ๋อ โอเค แม่ นี่จะเปิดออกมาอย่างนี้ ว้าว เห็นพระอาทิตย์ตกเลย เห็นไหม แล้วก็จะมีชั้น2 มีร้านอาหาร ตรงนั้น เห็นพระอาทิตย์ไหม คือวิวสวยมาก ที่นี่คือครบมากอะ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูที่มินิมาร์ท ว่าข้าวกล่องที่นี่มันเป็นยังไงบ้าง เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นมินิมาร์ทเหรอ อ๋อเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับ เนี่ยของกินเยอะมาก ไป เปิดมาอีกชั้นหนึ่งจะเป็นเนื้อ อยู่ในนี้ และอันนี้ก็น่าจะเป็นข้าวที่ถูกห่อไว้ ร้อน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  วันนี้มาตาลดาก็จะมา รีวิวข้าวกล่องอินโดนะคะ เราก็จะเปิดข้าวมา แต่ว่าถ้าเรากินไม่ได้ไม่ต้องกลัว เพราะว่าเราเอาน้ำพริกแมงดานะคะ มาจากที่ประเทศไทยด้วย ร้อนเลยอ่ะ คน กลิ่นเครื่องแบบ ได้กลิ่นแบบพริกสีเขียวๆอ่ะ ใส่พริกเยอะเกินเผ็ดมาก ถ้าใครไม่กินเผ็ดไม่แนะนำ อร่อย มาอินโดต้องกินนะ จริงๆ เป็นข้าวกล่องที่ควรซื้อกิน โอเค เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะทุกคน ใครที่ชอบใจคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องปิ๊งๆด้วยนะคะ วันนี้ก็ หมดไปแล้วสำหรับ ยังไม่หมดเท่านี้หรอก เดี๋ยวไปหาร้าน เรายังมาแบบเหมือนมาไม่ถึงอะเหมือนมาไม่ถึงอินโดจริงๆนะ เพราะว่าเราไม่ได้กินอะไรเลย ด้วยความที่มากับคนที่กินยาก แล้วเวลาแบบ ไปกินอะไรเนี่ย มันก็แบบ อยากไปกินสตรีทฟู้ดอะก็คือไม่ได้ <laughs> ก็เลยไม่รู้จะได้ถ่ายไหมนะคะ แต่จริงๆอยากไป เราชอบแบบลุยๆ แล้วมากับคนที่แบบไม่ลุยอะเราก็ <sighs> ยากลำบากนิดนึง
ไม่อยู่ในสายตาเขาสักนิด แค่อยากอยู่ในสายตาไม่ได้อยู่ในใจเธอเลยเพราะในใจเธอมีใครอยู่ได้แค่เพียงแต่มองผ่านยิ้มให้เธอที่มุมปากทำอะไรก็ดูน่ารักทุกอย่างคนเนี้ยรักมันบังตา